ครับ ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเลี้ยงควายคือเก่านะครับ พี่น้อง เลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ยังอากาศร้อนนะครับ ฝนก็บ่ทันตกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีหญ้าเขียวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมการนะครับ เตรียมลงนานะครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็กำลังหว่านข้าวนะครับ กำลังหว่านข้าว สำหรับพื้นที่เลี้ยงนะครับ พื้นที่เลี้ยงของไผหลายคนก็อาจจะน้อยลงนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการเลี้ยงแบบขังคอกนะครับ เพราะว่าทุ่งนาหลายๆหม่องนะครับ ก็เริ่มหว่านข้าวแล้วนะครับ พื้นที่เลี้ยงก็บ่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของช่องอีสานบ้านๆเฮานะครับ ก็ยังบ่ทันได้หว่านนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้ในรูปแบบของการปักดำนะครับ การดำนะครับ การดำนานะครับ ใช้คนดำเอานะครับ หว่านเป็นบางส่วนนะครับ ก็พอได้เอาพื้นที่ไว้นะครับ พื้นที่ไว้ถ้าเลี้ยงควายไปนำนะครับ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปนำนะครับ เพราะว่างัวเฮาควายเฮาก็หลายโตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคันไปขังเร็ว มันก็อาจจะเฮ็ดให้จ่อยได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่มีกำลังในการหาหญ้านะครับ สำหรับหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะครับ มันก็จักสิได้โดนปานใดนะครับ เพราะว่าจำนวนนะครับ จำนวนของงัวควายเฮามันหลายโตนะครับ ให้กินเทิงเช้าเทิงแลงนะครับ มันก็เฮ็ดให้หญ้าเฮามันบ่เพียงพอนะครับ ก็เลยต้องเว้นระยะนะครับ เว้นช่วงในการปักดำนะครับ เว้นในการหว่านออกไปจักหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าให้ได้ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ สำหรับควายเฮาก็มีสองโตนะครับ มีอยู่สองโตนี่ล่ะนะครับ สำหรับแม่เขาก็ท้องเข้าเดือนที่ 9 นะครับ เดือนที่ 9 แล้ว ก็ท้องใหญ่แล้วนะครับ นมก็กำลังลง กำลังบวมนะครับ สำหรับควายก็จะอยู่ประมาณ 10 เดือนนะครับ 10 เดือน 11 เดือน ก็จั่งคลอดนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ซื้อมาแม่สาวนะครับ ซื้อมาแม่สาวก็มาเลี้ยงเอานะครับ เลี้ยงปีหนึ่งก็ได้ลูกตัวหนึ่งนะครับ ปีที่ 2 นะครับ ก็กำลังนะครับ ท้องตัวที่ 2 นะครับ ก็มาลุ้นนำกันว่าจะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้นะครับ ก็เป็นการเลี้ยง แบบพัฒนานะครับ ใช้คำว่าพัฒนาได้เต็มปากนะครับ ใช้คำว่าพัฒนาได้เต็มปากเต็ม 100% นะครับ เพราะว่าเฮาเอาควายบ้านๆ มาผสมนะครับ มาผสมกับพ่อพันธุ์ดีๆ นะครับ ก็เฮ็ดให้ลูกนะครับ ค่อยปรับหรือว่าค่อยขยับโครงสร้างให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ จากควายบ้านๆ เฮาธรรมดามีโครงสร้างที่ใหญ่ โครงสร้างที่สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับ อาจจะช้าแหน่นะครับ แต่ว่าก็เป็นการที่บ่เสี่ยงนะครับ บ่เสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงตามกระแสนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ยังมีหญ้าเขียวนะครับ มีหญ้าเขียวพอได้เล็มนะครับ ก็จะบ่จ่อยนะครับ บ่จ่อยในช่วงนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าของผมเองนะครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องอาจสิเป็นคือกันบ่นะครับ ได้มาเห็นนะครับ ได้มาเลี้ยงนะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความมักนะครับ ความชอบของไผของมันนะครับ บางคนก็อาจจะมักในเรื่องของการเลี้ยงไก่ชนนะครับ หรือว่าเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลากัดนะครับ หรือว่าบางคนก็มักเฮ็ดเกษตรนะครับ ได้ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนก็บ่ได้เลี้ยงเพื่อจะเป็นการค้าขายอย่างเดียวนะครับ บางคนก็เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับ ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เป็นการผ่อนคลายนะครับ หลายๆ คนก็ที่เพิ่นรวยนะครับ เพิ่นรวยก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะมาหวังค้าหวังขายเอากำไรเอาเงินเอาทองจากงัวควายมวลหมู่นี้นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเงินคำเพิ่นก็มีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นต้องการความสุขซื่อๆ นะครับ เพิ่นต้องการความสุข เพิ่นก็เลยมาเลี้ยงนะครับ หลายๆ คนก็เลี้ยงเพื่อต้องการความสุขนะครับ เลี้ยงต้องการความสุขนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ได้อยู่กับสิ่งที่เฮาฮัก ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดนะครับ มันก็เป็นความสุข บ่จำเป็นต้องไปเป็นลูกน้องไผนะครับ เป็นลูกน้องเจ้าของนะครับ เป็นเจ้านายเจ้าของนะครับ เฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดนะครับ มันก็เป็นความสุข นี่คือสิ่งที่หลายๆ คนต้องการนะครับ สิ่งที่หลายๆ คนกำลังใฝ่ฝันนะครับ เพราะว่าคนเฮาเกิดมานะครับ มีความสุขนะครับ ต้องการความสุขนะครับ ที่เฮาเฮ็ดทุกมื้อนี่ก็ต้องการหาความสุขให้เจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องค้นให้พบนะครับ ว่าเจ้าของมักแนวใดนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามความมัก ตามความฝันของเฮานะครับ แล้วก็สักมื้อหนึ่งนะครับ เฮาก็จะประสบผลสำเร็จเองนะครับ จากการลงมือปฏิบัตินะครับ ในสิ่งที่เฮามักนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำภาพบรรยากาศทุ่งนานะครับ ต้นหญ้าเขียวๆ นะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ ในช่วงบ่ายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องอีสานบ้านๆ เฮานำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง